ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนสนิทของคุณ ส่งแล้วใช่ไหม งั้นฉันพูดแล้วนะ <coughs> ว่าไงเพื่อน ฉันอยากจะถามอะไรแกหน่อย ตั้งแต่เราคบเพื่อนกันมา แกเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันมีความสุขมาก และทำให้ฉันได้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด ก็มีแต่แกคนเดียวนี่แหละ ที่มอบความสุขให้ฉัน ไม่ว่าจะเป็นความสุขแบบอื่นหรือความสุขแบบการด่า การต่อย ฉันก็มีความสุขทุกครั้งที่ฉันอยู่กับแก และอีกอย่างที่ฉันอยากจะถามแก เพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เมื่อเราย้ายโรงเรียน เมื่อเราไม่ได้อยู่ที่เดียวกันแล้ว ฉันอยากจะถามแกว่า แกจะทิ้งฉันไหมวะ